I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม โอเค เราเช็คแล้วว่าวันนี้ยังไม่มีอะไรพิเศษเข้ามานะครับ แต่ว่าอีเวนต์เยอะมากเลยนะ อีเวนต์ทั่วไปครับ อย่างเช่น ความผิดปกติของฤดูกาลนะ มีแบบทดสอบชุมชนนะครับ ใครที่อยากได้ใบพัดนี่ให้ไปเล่นแบบทดสอบชุมชนนะ มันจะมีใบพัดให้แลกอยู่ครับ แล้วก็จะมีส่งของนะใครที่มีของเยอะก็ลองเอาไปส่งดู ส่งที่หน้าบ้านนี่แหละ คนยืนเต็มบ้านอีกแล้วครับ หน้าบ้านนะนะ ซึ่งผมคิดว่าผมยังไม่เล่นดีกว่า ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเกรดมอเตอร์ไซค์ที่ปั๊มน้ำมันเช่นเคยนะครับ ก็จะเล่าคร่าวๆว่าจะไปกันที่ อ้อลืมบอกไปว่ามีอีเวนต์กวาดล้างเลยนะ ใช่ไหม แต่ยังไม่ทำวันนี้ กวาดล้างก็ของเยอะดีนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเล่นแบบไหนอะเอาแค่สบายใจเราดีกว่า ของผมก็เดี๋ยวจะไปที่เรือปางนะครับ แล้วไปเก็บฝา ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันนะ แล้วเราก็จะไปอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์ จากนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาบ้านครับ แล้วเราก็จะไป ทำอีเวนต์ฤดูกาลแห่งความผิดปกติกันนะ มากี่ครั้งก็เรียกชื่อไม่ค่อยถูกสักทีนะครับ มีน้องถามว่าผมได้ระเบิดแครอทมาจากไหนอ่ะ เนี่ยเห็นตู้ไหมครับ ตู้ตู้อันกลางอ่ะ เป็นตู้แครอทที่พังแล้วนะครับ ต้องเคาะก่อน สองสาม ทีถึงจะมีโอกาสได้ระเบิดนะ แต่ปกติมันก็จะได้แค่แครอทธรรมดา เอาจริงนะผมได้มาผมก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ไม่ได้ปาไม่ได้อะไรเลย ยี่สิบกว่าลูกเนี่ย เก็บไว้ก่อนครับ ดูของเต็มทำทำเหล็กกล้าแท่งไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อเดี๋ยวดีลเลอร์โจจะเอาเหล็กกล้าแท่งมาเดี๋ยวไม่มีครับ คือ quest การปล้นของผมเนี่ยมันมี ให้แลกของกับดีลเลอร์โจด้วยไง แล้วถ้ามีแลกของแบบเนี้ย คือมันจะเอาอะไรเราก็ต้องให้อะ ซึ่งมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบ บอกไม่ถูก <laughs> เพราะว่าทำคลิปดึกด้วย มันจะมึนๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราทำภารกิจประจำวันกันก่อนนะครับ ก็คือเลื่อยไม้ เออ เลื่อยไม้หลอมเหล็กเช่นเคยนะครับ มีน้องถามเหมือนกันว่าผมได้แมวไหม ไม่ได้นะครับ แคนผมไม่ได้แมว ไม่ได้รางวัลอะไรเลยครับ มันมันได้ตรงไหนอะ <laughs> มันได้ตรงไหนก่อน แต่ไม่ได้ซีเรียสนะ ไว้ผมว่าเดี๋ยวมันก็เอามาขาย มีอะไรในเกมนี้ที่มันไม่ขายบ้างอะ ใช่ปะ แต่มันก็เอามาขายอีกชุดเสื้อผ้ามันยังเอามาขายเลย อีเวนต์ต่างๆอะ เดี๋ยวรออีเวนต์หัวฟักทองครับ อยากได้หัวฟักทอง เต็มชุดก่อนนะแป๊บนึงนะเอาของเก็บก่อน จะเอาปืนนี้ไปซ่อมครับ เนี่ยปืนยิงสปอร์ไม่รู้ว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ขอลองก่อน ขอลองไปซ่อมดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเราจะต้องไปลุยกับ เราจะต้องไปโซนเกาะบ่อยขึ้นนะ ต้องลุยกับคอนลิเซียม อีกหลายรอบ โซนเกาะผมไปน้อยมากเลย <laughs> ตั้งแต่มันอัปเกรดใหม่อะ เคยเหมือนเคยมีคนพูดอยู่ว่าถึงจะมีรถ เอ ที วี ก็ตามแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ไปเลย ก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะว่าวนอยู่แค่นี้แหละ ก็เหมือนกันผมก็เหมือนกันครับ มีรถ เอ ที วี นานๆจะไปทีเหมือนกัน นอกจากจะแบบ เฮ้ย อยากอัปเกรดกล่องว่ะ ไปเอาไมแอดกันดีกว่าอะไรแบบนี้ก็ไป ไปครับ จุดแรกที่เราจะไปก็คือเรืออับปาง จัดการซอมบี้ทั้งหมด สิบสาม ตัวเช่นเคยนะ อาวุธที่ผมใช้ก็อีโต้บ้างไม้บ้างเลื่อยบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับ อาวุธที่มีก็เท่านั้นนะ ใช้เท่าที่มีครับ จะพยายามไม่ใช้ปืน ปืนเก็บไว้ลุยพวก บังเกอร์อ่าไออังเกอร์ <laughs> บังเกอร์บราโวห้องทดลองท่าเรือแล้วก็ ศูนย์ขนส่งครับ เดี๋ยวศูนย์ขนส่งจะไปบ่อยหน่อยนะ ตอนนี้จะตอนนี้กำลังทำถิ่นฐานครับ คือกำลังจะทำกระเบื้องลูกฟูก เพื่อที่จะอัปเกรด ห้องให้มัน เป็นเลเวลสี่ขึ้นไป หรือเลเวลห้าขึ้นไปครับ เราจะได้ผลิตของบางอย่างที่มันหายากอะ อย่างเช่นปีกหมุนหรือเหล็ก ก่อสร้างอะไรแบบนั้นนะครับ เหล็กฉากเรียกอะไรนะ เหล็กโครงเบาโครงหนัก อะไรประมาณนั้นนะ จะได้เนื้อเรื่องจะได้ก้าวไปให้ไวกว่านี้หน่อยครับ เห็นมีน้องบอกว่าพี่ทำเกมนี้ทุกวันเลยไหมคลิป <laughs> ก็ตอนนี้พยายามทำให้ครบทุกวันอยู่ครับ ให้เนื้อเรื่องมันเดินไปทีละนิดทีละหน่อย หรือหรือยังหรือยังไง <laughs> หรือแบบเห็นผมเล่นเกมนี้แล้วเบื่อแล้วหรือไง หรือยังไง จะได้เล่นเกมอื่นบ้างอะไรแบบนี้เหรอ ก็มีเกมน่าเล่นเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่ ปีกเวลาหาเกมมาเล่นน่ะมันยากมากเลยทุกคน เพราะว่าเล่นแค่สองเกมมาตอนนี้ อาร์ โอ วี ที่เล่นประจำตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย ไอ้ Mobile Legends ที่พยายามเล่นทุกวัน พยายามจะเล่นทุกวันก็ไม่ได้เล่นเลยเหมือนกัน กิมโซนี่ก็ไม่ได้แตะเลยนะครับ ไม่ได้ลบด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แตะ ว่าจะพยายามเคลียร์ แต่ละเกมให้มันแบบเหลือ เหลืออีเวนต์ให้น้อยที่สุดแล้วเราก็จะได้หลีกปลีกตัวไปเล่นเกมอื่นบ้างอะไรแบบนี้ คอมเมนต์ไหนที่ยังไม่ตอบต้องต้องขออภัยด้วยนะ บางที คอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็ไปอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรโซนระงับอะผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมไปอยู่ในโซนนั้น บางคอมเมนต์ก็โชว์บางคอมเมนต์ก็ไปซ่อนอยู่ครับ แต่ผมว่าผมตั้งค่าดีแล้วนะ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน กลัวตั้งค่าไปตั้งค่ามากลายเป็นแบบ กู้คืนไม่ได้สุดท้ายเสียช่องไปนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เคยเห็นพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ครั้งหนึ่งที่เขาปรับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเปลี่ยนชื่อช่องสุดท้ายเขาต้องเริ่มใหม่ แต่พี่เขาแบบ เป็นคนดังแล้วไง ถ้าถ้าสมมติต้องเปิดช่องใหม่เขาก็แป๊บเดียวเขาก็มีคนตามแล้วว่าเราไม่ใช่สไตล์นั้นไง เราแค่มีพี่เขาเป็นไอดอลเฉยๆก็เลย <laughs> กว่าจะแบบสร้างตัวหรือสะสมตัวใหม่ สะสมผู้ติดตามใหม่ให้ได้ประมาณนี้ก็คงยาก ใช่ เพราะว่าเกมที่เราเล่น หลายๆเกมอาจจะไม่ไม่ได้ดึงดูดคนให้มาสนใจอะไรประมาณนั้น ซึ่งเป็นเกมโทรศัพท์ก็ธรรมดาด้วยไง เล่นเกมคอมเหรอ คอมที่บ้านไม่แรงด้วย <laughs> ใช้ทำงานอย่างเดียว ก็ ทำตามเท่าที่เราทำไหวดีกว่าเนาะ ทำแบบทำพอที่เราจะ ทำแบบที่เรามีความสุขพอเออ อะไรที่ทำไม่ได้ก็อย่าทำ อย่าไปฝืน เท่าที่ไหว ปวดฉี่เลยเห็นไหมกินน้ำเยอะ ปกติตอนนี้ก็เป็นนะอากาศหนาวแล้วฉี่บ่อย เมื่อคืนตื่นมาก็โหหนาวมาก ผ้าห่มสองผืน ปกติใช้ผ้าห่มผืนเดียวตื่นมาโอ้โหอะไรวะเนี่ย แล้วเป่าพัดลมด้วยไง โอเคครับไปอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์แล้วเดี๋ยวก็จะ ไปโซน วี ไอ พี ด้วยรู้สึกว่าจะเหลืออีกวันนี้กับอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมั้ง เดี๋ยวเราจะลองเอาปืน ยิงสปอนนะครับไปทำการซ่อมดูซิว่าจะใช้ระยะเวลากี่วันในการซ่อมนะครับ ถ้ามันใช้เยอะเราจะได้จำจำไว้ครับว่า เราอย่าไปซ่อมมันเลย นี่เมื่อวานหาไว้เนาะ ตอนนี้เลเวลแปดสิบสี่นะครับยังไม่ตัน และยังไม่รู้ด้วยว่ามันตันกี่โมงก็ไม่รู้ <laughs> ตันกี่เลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าน่าจะประมาณเก้าสิบ นิดๆไม่ถึงร้อย หรืออาจจะถึงร้อยแต่ผมว่าไม่น่าถึงนะ ไปเข้า วี ไอ พี โซนครับเขาได้อีกสองวันวันนี้กับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ก็เล่นเอาเท่าที่ไหวนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ได้อะไรมาโอเค สี่วันคุณพระหมดเวลา เหมือนเอาปืนมาทิ้งไว้ ต้องเติมอีกแล้วสินะ รางวัลวงล้อวันนี้ครับ Mystery คืออะไรอ่ะอาหารหมาสามเม็ด อาหารหมาเก็บไว้ที่หมาสิ ไปครับไปต่อ ต่อไปเราจะไปทำภารกิจ ฤดูกาลแห่งความผิดปกติกันครับ ซอมบี้ตัวแรกที่เราต้องมาจัดการก็คือซอมบี้ อ่า ตัวเยือกแข็งอะต้องใช้ปืนผู้ยิงครับ ตัวไหนที่ไม่ใช่ซอมบี้วิ่งเร็วแช่แข็งก็ ใช้อาวุธธรรมดาจัดการไป พี่ไม่ทำแบบทดสอบชุมชนเหรอ ก็อยากทำอยู่นะแต่ว่ามันต้องใช้อาวุธเยอะเหมือนกันนะครับ และอีกอย่างก็คือของของที่อยู่ในนั้นนะเราก็มีเกือบหมดแล้วไง ถ้าจะทำก็คงทำแบบธรรมดาไม่ได้แบบเล่นหมดยากมากอะเอาไม้แอดอย่างเดียว แต่ถ้าใครแบบ ขาดพวกชิ้นส่วนเครื่องยนต์ต่างๆก็ต้องต้องไปลองทำดูเล่นหมดยาก พยายามเก็บให้ได้ทุกวันครับ โอ้ยอยู่ตรงนี้หมดเลย ใช้ปืนพลุนะ เมื่อก่อนปืนพลุ craft เองไม่ได้นะครับ มันมีแจก เดี๋ยวนี้ craft เองได้แล้วก็ ถือว่าเป็นเรื่องดี อีกหน่อยเดี๋ยวก็อาวุธก็ต้องมีการ craft เองได้เกือบหมดแต่ผมว่านะ หรือถ้า craft เองไม่ได้แต่ว่าสามารถซ่อมได้ก็ดีนะ อย่างดาบคาตานะเนี่ย หรือดาบนินจาเนี่ย craft เองไม่ได้แต่ว่าซ่อมได้นะครับ ถ้าซ่อมได้ก็ถือว่าดี จะได้ใช้ต่อยาวๆ เรียบร้อยครับ ทำ quest เสร็จก็รับของ ต่อไป โอ้โห มันจะต้องใช้ปืน วี เอส เอส ในการจัดการนะ เห็นแวบๆ ไปครับ warp ไปเลยนะ มาอยู่ที่นี่ครับ map นี้ ใช้ปืน วี เอส เอส จัดการยมทูตครับ อันนี้มีให้วางเหยื่อล่อด้วยอะ ล่ออะไรวะ ไม่เอาดีกว่า ไม่อยาก <laughs> ไม่อยากยุ่งกับพิธีกรรมอะไรแบบนี้ เดี๋ยวมันจะเรียกมาเยอะเกิน เราจัดการ หรือเราต้องวางไอ้นั่นไว้แล้วยมทูตจะมา ยมทูตจากเกมกิมโซหรือเปล่า คนละยมทูตนะ อ๋อตัวนี้ โอเค ขนาด วี เอส ที่ยิงแรงมากยังยิงแทบจะไม่เข้าเลยอะ เฮ้ยมีพิธีกรรมอีกแล้วครับ บันทึก อืม ต้องเป็นของสีแดงแน่ๆเลย เฮ้ยเดี๋ยว ขอจัดการซอมบี้พวกนี้ก่อนนะ นี่ อืม แดงจริงๆเนื้อ แอลกอฮอล์ แต่บุหรี่ไม่เอาครับ ซิก้าไม่เอา มันข้างบนตัวหนึ่งยมทูต เนี่ยยิงเข้าน้อยมาก ปกติยิงแรงมากเลยนะ ปืนชนิดนี้นะ หรือเลือดมันเยอะ น่าจะเลือดเยอะมากกว่า มันเลยเกรดเลือดเลยลดน้อย ปกติปืนชนิดนี้ยิงแรงนะครับ โอเค quest ต่อไปปืนผู้พิทักษ์อีกแล้ว ปืนบาซูก้าครับยิงสองทีตุย เดี๋ยวขอจัดการซอมบี้เก็บแต้มก่อนนะ ไอ้นี้มันต้นไม้อะไร ค่อยๆเล่นไปลุย ฮึบ อืม เกือบเกือบเกือบ ไปผมว่า ไป map อื่นดีกว่า map สุดท้ายเนาะ ไอตัวสุดท้ายน่าจะอยู่แถวแถวปั๊มน้ำมันปะ ขอแลกของก่อนนะทุกคน แล้วดูมันเอาของโหดมาก <laughs> เลก้าฟิลเตอร์แบบเนี้ยไส้กรอง เพื่อแลกลูกหมาตัวเดียวครับ แม่ ไปไปปั๊มไปที่สุดท้ายครับก็คือ map อ่า จัดการที่ต้องใช้ปืนผู้พิทักษ์ในการยิงนะ นี่ใกล้ๆบ้านครับ โอเค ไอตัวนี้มีโอกาสซ่อนอยู่ในอ่าหญ้าสูงด้วยนะต้องระวังนะครับ ก็ฝากทุกคน นิดนึงนะครับ พอดีเพิ่งรู้เทคนิคของการทำ YouTube มาก็คือ YouTube เนี่ยมันจะเปิดการมองเห็นให้กับคลิปที่มีคนกดไลค์หรือคอมเมนต์นะครับก็ถ้าอยากให้แบบช่องผมมีคนดูเยอะขึ้นหรือแบบ เป็นกำลังใจให้กันนะเนาะ กดไลค์ให้หน่อยหรือกดพิมพ์เป็นหัวใจมาให้ก็ได้นะครับ จะได้เปิดการมองเห็นให้กับ ช่องนะ นิดนึงก็ได้ครับ ไม่ไม่พิมพ์ก็ได้นะกดไลค์ให้ก็ได้ครับ หรือจะแบบส่งสติกเกอร์มาให้ก็ได้เดี๋ยวผมส่งสติกเกอร์กลับเป็นการแบบ รับรู้ว่าโอเคเราสนับสนุนกันอยู่นะอะไรแบบนี้ พี่ ยังไม่เจอนะ เพิ่งเจอตัวเดียวนะ แต่เราดูในกรอบได้ครับ นี่ขอยิงหน่อยสิปัง เหลืออีกสามตัวอยู่ตรงไหนอ่าเจอแล้วเจออีกตัวแล้วอยู่ตรงนี้ ขอยิงหน่อย ปังอีกทีนึง ดีหน่อยนะว่าปืนมันแรง ยิงสองทีตุยอ่ะ เก็บไม้กลับบ้านก็ ต้องฟาร์มอีกเยอะอ่ะ ใช้ไม้เยอะมากเลยนะเกมนี้นะ ใครว่างๆก็ ลองฟาร์มดูนะ จริงตัวนี้ก็ สองตัวอยู่ตรงนี้ครับ ตัวสุดท้าย เรียบร้อยจบแล้ว จบภารกิจเกมนี้เดี๋ยวแวะไปรับของที่บ้านก็จบเกมได้เลยครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กันหรือไม่ก็ส่งสติกเกอร์หัวใจมาที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สติกเกอร์หัวใจก็ได้ครับสติกสติกเกอร์ขำสติกเกอร์กดไลค์อะไรก็ว่าไปครับได้หมดเลย โอเค แล้วรับของฟรีก่อนนะทุกคน คนไหนวะ มันหลายคนเกินอ่ะ คนเต็มหน้าบ้านเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกินบัฟหมอพลังจิตเพิ่มพลังเผื่อจะไปลุยต่อนะครับ ก็คลิปนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัว บอกตัวเองให้ชัวร์เสียงในหัวต้องห้ามไว้ เวลาเจอเรื่องไม่ดีต้องห้ามตัวเองให้ได้ บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวนะตัวเอง